พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงทำหน้าที่เดียวกัน อักขาตาโร ตถาคตา ตถาคตเป็นเพียงผู้ซี้บอกเท่านั้น ความเป็นมา แห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย หลังจากทรงสดับคำสนทนาของภิกษุเหล่านั้น ที่เว้าคุยถึงหนทางต่างๆว่า ราบเรียบ หรือขรุขระ พระองค์ตรัสว่า ทางที่พวกเธอ เว้าถึงนี้เป็นทางภายนอก ธรรมดาภิกษุทำกิจในทางอันประเสริฐ อริยมรรคจึงควร เพราะเมื่อทำจังสั้น ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง จากนั้นตรัสภาษิตเป็นอันมาก รวมทั้งภาษิตนี้ พระตถาคต พระพุทธเจ้า ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทรงทำหน้าที่เดียวกัน คือ เป็นผู้บอกหรือซี้แนะทาง ผู้ประพฤติตามคำบอก ย่อมพ้นจากเครื่องผูกของมารได้ ทรงเป็นเอกบุคคล เอกปุคคลัสสะ ภิกขเวปาตุภาโว ทุลโภ โลกัสมิงกตมัสสะ เอกปุคคอุรัสสะ ตถาคตัสสะ อรหโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภิกษุทั้งหลาย ความปรากฏแห่งบุคคลผู้เป็นเอก หาได้ยากในโลก บุคคลผู้เป็นเอกนั้นคือผู้ใด คือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายที่เรียกบุคคลนี้ว่าเป็นเอก ก็เพราะบ่มีผู้อื่นเสมอเหมือน บ่ว่าจะด้วยคุณวิเศษ หรือระยะการบำเพ็ญบารมีสิบ ซึ่งพระพุทธเจ้าของพวกเราทรงบำเพ็ญบารมีอันแสนยาก นานสี่อสงไขยแสนกัป บ่มีผู้ใดเปรียบเสมอได้ทั้งรูปกายและนามกาย จะมีกแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันเท่านั้น คำว่าเอก คือหนึ่งเป็นการกำหนดจำนวน ทรงเป็นอัจฉริยมนุษย์เอกปุคคโลภิกขเวโลเกอุปัชชมาโนอุปัชชติอัจฉริยมนุสโสกตโมเอกปุคคโลตถาคโตอรหังสัมมาสัมพุทโธ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นเอกเมื่อเกิดขึ้นในโลก ย่อมเกิดขึ้นเป็นอัจฉริยะมนุษย์ บุคคลผู้เป็นเอกนั่นคือผู้ใด คือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์อัศจรรย์ เป็นอัจฉริยะมนุษย์ เพราะบ่ได้มีอยู่เป็นนิจ นานๆจึงจักมี เหมือนคนตาบอดขึ้นภูเขา บ่มีบ่อย ทรงประกอบด้วยธรรมที่บ่เคยมีปรากฏมาก่อน นับแต่ทรงเริ่มบำเพ็ญพุทธกาลกธรรม คือธรรมที่เฮ็ดให้เป็นพระพุทธเจ้า คือบารมีสิบ จนทรงบรรลุวิชชาสาม การปรินิพพานเฮ็ดให้มหาชนเดือดร้อน เอกปุคคลัสสะ ภิกขเวกาลกิริยา พะหุโนชนัสสะ อนุตัปปาโหติกตมัสสะ เอกปุคคลัสสะ ตถาคตัสสะ อรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะ การตายของบุคคลผู้เป็นเอก เป็นเหตุให้คนจำนวนมากพลอยเดือดร้อนไปด้วย บุคคลผู้เป็นเอกนั่นคือผู้ใด คือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย พระตถาคตทรงดำรงอยู่สี่สิบห้าพรรษา ทรงประกาศปิฎกสาม นิกายห้า สัตถุศาสตร์มีองค์เก้า พระธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พัน ทรงให้มหาชนน้อมไปในพระนิพพาน ให้ภิกษุสงฆ์ดำรงมั่นในความบ่ประมาท แล้วทรงปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ทั้งเบิดนี้เป็นการกิริยาที่ปรากฏมาจนถึงการนี้ การกิริยาจึงมีสองคือหนึ่งการเสด็จดับขันธปรินิพพาน มหาชนเดือดร้อน เพราะบ่มีโอกาสฟังพระโอวาท สองหมายถึงกิจที่ทรงกระทำระหว่างประสูติจนถึงเสด็จปรินิพพาน อย่าฟังความเบา อย่าเอาความง่าย ความหมายอย่าหลงเชื่อในคำเว้าของผู้ใดง่ายๆ โดยยังบ่ได้ไตร่ตรองให้ดี อย่าเป็นคนที่เห็นแก่ความง่าย เป็นคนที่มักง่าย คำอธิบายสอนให้เป็นคนที่มีความรอบคอบ อย่ามักง่าย ขี้เกียจขี้คร้าน ด่วนสรุปเรื่องราวต่างๆแบบบ่มีหลักเหตุผล อย่าเป็นคนที่เห็นแก่ความง่าย บ่มีพิธีแบบแผน ก่อนจะกระทำอิหยังให้ฮู้อย่างถ่องแท้ ถึงจุดหมายเป้าหมายของสิ่งนั้นๆอย่าแต่สักว่าเพียงแค่ได้ทำเท่านั้น ถ้าหลงเชื่ออีหยังง่ายๆเฮ็ดหยังง่ายๆอาจจะได้รับผลร้ายกลับมาหาเจ้าของในภายหลังก็ได้ จึงควรพินิจพิจารณาก่อนตัดสินใจในสิ่งที่จะกระทำลงไปอย่างรอบคอบและมีสติสืบค้นหาข้อมูลให้ชัดเจน ก่อนให้ท่องแท้ดีซะก่อนจั่งเฮ็ดจั่งทำ